สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม นะครับผมสำหรับคนเก่านะครับ กดรับสิทธิ์อย่างเดียวหรือไม่นะครับ และแท็บเมนูโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม จะขึ้นมาในแอปพลิเคชันเป๋าตังตอนไหนกี่โมงกันแน่นะครับ และสำหรับคนที่เคยใช้สิทธิ์ในโครงการเฟสที่ หนึ่ง เฟสที่ สอง ตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ไปแล้ว จะสมัครเข้าร่วมโครงการในเฟสที่ สาม นี้อย่างไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูคำตอบได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจกรุงไทยแคร์นะครับผมซึ่งมีประชาชนจำนวนมากนะครับ เข้าไปสอบถามภายในเพจนะครับ แล้วทางแอดมินของกรุงไทยแคร์ก็ได้มีการตอบคำถามไว้นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตนำมาเผยแพร่แชร์ให้พี่ๆนะครับ ได้รับทราบกันต่อไปนะครับ ผมจะได้มีแนวทางในการลงทะเบียนนั่นเองนะครับผมสำหรับคำถามแรกนะครับ คนที่เคยได้สิทธิ์ในเฟสที่ หนึ่ง เฟสที่ สอง นะครับ ให้กดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังใช่ไหมคะ แล้วจำเป็นต้องกดก่อนที่สิทธิ์จะเต็มหรือไม่นะครับ หรือทางระบบล็อกสิทธิ์ให้คนเก่า กดตอนไหนก็ได้หรือเปล่านะครับ ทางแอดมินก็ได้มาตอบว่าสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการของรัฐนะครับ ชิมช็อปใช้ เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง เราชนะมสามสามเรารักกันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นการยืนยันเข้าร่วมโครงการ โดยวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ จะปรากฏแบนเนอร์คนละครึ่งในแอปเป๋าตัง ระบบไม่มีการล็อกข้อมูลให้กับผู้ลงทะเบียนทุกคนนะครับ และก็ยังมีคำถามต่อมานะครับ ก็คือจำเป็นต้องกดยืนยันก่อนสิทธิ์จะเต็มใช่หรือไม่นะครับ ทางแอดมินนะครับก็ได้มาตอบยืนยันอีกครั้งนะครับว่าหากสนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม นะครับจำเป็นต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นการยืนยันเข้าร่วมโครงการก่อนที่สิทธิ์จะเต็มนะครับคำถามถัดมานะครับผมแบนเนอร์คนละครึ่งเฟสสามจะขึ้นวันไหนนะครับ เวลาประมาณเท่าไหร่ หรือระบบจะปล่อยอัปเดตวันไหนกี่โมงนะครับผมทางแอดมินนะครับก็ได้มาตอบว่าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะปรากฏแบนเนอร์คนละครึ่ง แนะนำให้ลูกค้าเข้าใช้งานในวันที่ดังกล่าวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เข้าใจว่าในวันที่ สิบสี่ เนี่ยน่าจะเริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ ยังไงช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ ก็ลองเข้าอัปเดตแอปพลิเคชันกันดูนะครับ เผื่อระบบจะมีการปล่อยอัปเดต แล้วก็แท็บเมนูก็อาจจะขึ้นมาก่อน หกโมงเช้าก็ได้นะครับ และหลังจากเวลา หกโมงเช้านะครับ เราก็จะเริ่มลงทะเบียนกันนะครับ กรณีเคยใช้สิทธิ์เฟสหนึ่ง เฟสสอง แล้วนะครับ ตอนลงทะเบียนครั้งนั้นใช้เบอร์โทรเบอร์เดิม ตอนนี้เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะครับ เบอร์เดิมปิดใช้งานไปแล้ว สามารถใช้เบอร์ใหม่ในการลงทะเบียนเฟสสามได้หรือไม่นะครับผม ทางแอดมินนะครับก็ได้มาตอบว่าสามารถใช้เบอร์ใหม่ในการลงทะเบียนเฟสสามได้นะครับ คำถามถัดมานะครับ คนที่เคยได้สิทธิ์ในเฟสที่หนึ่ง และก็เฟสที่สองนะครับ ต้องสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนอีกหรือไม่นะครับผม คำตอบนะครับก็อยู่ในกรอบสีแดงด้านซ้ายนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ สามารถสแกนใบหน้าเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ หรือนะครับข้อสอง ผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ สามารถยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next ได้เลยนะครับ หรือข้อที่สามนะครับ ผู้ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทยนะครับ ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนที่สาขา หรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย และสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับผม แล้วสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้อย่างไรนะครับผมสำหรับคนใหม่นะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เวลา หกโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ไม่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ จะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มีแถมนิดนึงนะครับผมสำหรับผู้ที่ใช้ iPhone ห้า iPhone สี่ นะครับผม ตอนนี้นะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ สอบถามไปที่เพจกรุงไทยแคร์นะครับ แล้วก็ได้คำตอบกลับมาว่านะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับสำหรับ iPhone ห้า อยู่ระหว่างการแก้ไขนะคะ แนะนำลูกค้าลองเข้าระบบในภายหลังนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่ม iPhone สี่ iPhone ห้า นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องของการล็อกอินเข้าแอปไม่ได้นะครับ เด้งออกบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็รอระบบแก้ไขสักครู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อแนะนำนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ